สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวอองสุรีค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว แปดสิบเซนติเมตรจำนวนสี่เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว แปดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ ป้องกันนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น นะคะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ จับพันมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ นี่นะ พับลงมาด้านนี้ค่ะ เป็นกลวยมา นะคะ เป็นกลวยมาแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไป เห็นนะคะ เห็นนะ นี่ค่ะ พอเราเสร็จเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปเก็บนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นี่นะ เอาสีฟ้าไว้ด้านล่างนะคะ สีขาวไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็เปิดริบบิ้นมานะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ นี่นะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นะ นะคะ นี่นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จับริบบิ้นมาค่ะ พับขึ้นมาด้านนี้ค่ะ ปล่อยมานะคะ บิดโค้งมาฝั่งนี้นะ พับลงมาแบบด้านนี้ค่ะ แล้วก็บิดคว่ำแบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นนะสอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ดึงลงมา นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมา พับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ บิดบนมาแบบนี้ พับลงด้านหลังนี่ค่ะ นี่นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะ ให้เหลือ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดนะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวอองสุรีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ